ขาด สายขาด ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้น่าจะไซส์ใหญ่อยู่ กัดนะครับ โดน แล้วข้างหน้าเอาอย่างโดน ว่าเลย ครับผมสวัสดีนานานักตกปลานะครับผม วันนี้ออก ตกปลานานะครับ เหมือนเดิม เพิ่งมาถึงหมายนะครับ วันนี้ออกช้าหน่อยนะครับ พอดีไปทำธุระมานะครับ ตอนนี้11 โมงแล้วเพิ่งมาถึงหมายนะครับ เป็นนาข้างทางนะครับ <laughs> แดดแรงมากนะครับ วันนี้ดูอากาศเลย จะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม พอดีถือโอกาสนะครับ เอาคันใหม่มาเจิมนะครับ ดีสั่งคันมาใหม่นะครับ เป็นคันของเทลวอล์กนะครับ ฟูลแลนเอ็กนะครับเวท8-17นะครับผม เป็นคันท่อนเดียวนะครับ ลองดูนะครับ วันนี้ <laughs> แดดแรงเลย โอเคครับผม เดี๋ยวลองตีดูครับนานี้ หมายแรกเลย จะมีตัวไหม แดดแรงๆนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวตีตรงนี้เลยนะครับ มันเป็นคันนานะครับ น้ำล้นจากนานะครับ ตรงฝั่งนี้เป็นร่องน้ำนะครับ ลองดูศรพิษ 3.3 นะครับ เหยื่อตัวเล็กๆนะครับ จากค่าย JUMP ครับ ช่องนี้น่ามีตัวนะครับผม ลองดู ต้องตีย้ำๆหน่อยนะครับ แดดแรงมาก น่ามีตัว มันเป็นช่องผ่านนะครับตรงนี้ นาหาร่องนะครับ กัดแล้วครับ ไม่อยู่ ติดกิ่งไม้เลย ไอ้วะ ปลาไม่อยู่กิ่งไม้นี่อยู่ดีดี เดี๋ยวลองใหม่ครับ ว่าแล้วช่องนี้ครับ มันเป็นช่องผ่าน หน้ามีตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวลองใหม่ กัดไม่เข้าปากเลยยังไงมัน เดี๋ยวเซตเบรกใหม่ก่อน เอาหวานๆหน่อย จะซ้ำให้ไหมทีนี้ ไม่น่านะครับ มาข้างทาง ลองตรงริมๆดู น้ำขุ่นนะครับนานี้ เขาตีนาหรือเปล่าไม่รู้ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ โดน เลยครับ โดนเลยครับ มาแล้วริมริม มาแล้วริมริม นี่นะครับผมใสสวยเลย นี่ครับ <laughs> ใส่ดันโลเลยนะครับ เอาคีบไม่อยู่แล้ว โอ้ปากมันขาด แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ กัดเป็นศรพิษ 3.3 เซนนะครับ ไซส์ดันโลเลยครับตัวนี้ เป็นปลาช่อนนานะครับ นานี่ผมเห็นมันขึ้นน้ำเยอะมากนะครับปลาเล็กก็ขึ้นเยอะนะครับเนี่ย แต่ว่าน้ำค่อนข้างขุ่นนะครับก็เลยลองตีดูเห็นขึ้นน้ำตรงริมๆนะครับ <laughs> ในเรื่องเลยครับผม กบยางศรพิษนะครับลงคอไปเลย ไซส์สวยนะครับตัวนี้ เจิมคันใหม่ <laughs> เอาคันมาเจิมนะครับวันนี้เทลวอล์กฟูลแลนเอ็กนะครับ8-17โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ ศรพิษนะครับเหยื่อจากค่าย JUMP สายพีตอง1 sticky นะครับ สุดยอดมากครับผม หายหน้าน้ำท่วมนะครับผมขอลองดูตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นคันนานะครับ น้ำล้น น่ามีตัวกัด กัด อะไรวะ กดไม่สุดนะ โดนเลยครับโดนเลยโอ้เบรกไม่แน่นด้วย <laughs> ลืมปิดเบรก ดูดเบาๆนะครับ ตีมาริมฝั่งนี้ ดูดเบาๆ ใช้สวยเลยครับผม <laughs> ผมลืมปิดเบรก <laughs> เพิ่งขี่รถมาจอดตี นี่ครับมิดคำ ครับผม ลงคอเลย กัดเป็น ศรพิษ 3.3 เซนนะครับผม นี่ สภาพไม้เป็นไม้ท้องนานะครับน้ำท่วม ทีแรกตีไปฝั่งนี้ครับไม่มีตัวกัด ลองตีฝั่งนี้ลองดูครับ <laughs> ดูดเบาๆครับผม เบรกก็ไม่แน่นดียังอยู่นะครับผม ลงคอ ศรพิษ 3.3 นะครับเหยื่อจากค่ายจำบายน้ำเป็นหนึ่งนะครับสายพี่ตองหนึ่งสติ๊กกี้ครับผมฝากด้วยครับ สุดยอดมากครับผม ให้ดูครับ น่ามีตัวนะ ศรพิษ 3.3 เซนนะครับ ไม่มีตัว ตัวเล็ก โอ้ยเล็กจัด ทะลุสองถอเลยครับ ปลาช่อนน้อยเนี่ยเดี๋ยวนิ้ว กัดศรพิษ 33 นะครับเดี๋ยวจากค่ายจำ ว่าจะไม่วัดแล้วเมื่อกี้เอ้า ปลดปล่อยมัน ซ่าจริงๆเลย ไป <laughs> โอเคครับผมศรพิษ 3.3 เซนครับตัวนิดเดียวก็อยู่ ตัวเดิม ได้หลายตัวแล้วครับ 3-4 ตัวแล้ว ตัวเดียว โอเคครับผม สุดยอดมากครับ โอ้ยน้ำท่วมเยอะมาก หมายนาครับ ลองดูสิน่ามีตัว ดันน้ำดันน้ำ ดันน้ำตามดันน้ำ น้ำตามน้ำ ขาด ขาด สายขาด อุ้ยสายไม่ไปไหนแล้ววะ อุ้ยปลายังอยู่นะพี่ สายไปไหนวะ ไม่เหลือซากเลย เดี๋ยว เดินไปหาสายก่อน อะไรวะ มีสายไหมเนี่ย สายอยู่ไหนวะเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เกือบมิดเกือบมิดบุ๊ด พันพันพัน มามามา เดี๋ยวน้ำเข้าบุด ปลาอยู่ไหม อยู่ครับปลายังอยู่ครับ นี่ปลายังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้น่าจะไซส์ใหญ่อยู่นะ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยใหญ่ใหญ่ครับ ใหญ่ ทำสายขาดเลยตัวนี้ สายขาด ได้ปลาอยู่ ยางลงมาเอาอ่ะ โอ้ น้ำไม่เข้าบูท ดันทีแรกผมย้ำตีย้ำอยู่พักใหญ่เลย นี่มาเป็นพวงเลย โอ้โห เดี๋ยวไปหาน้านันครับน้านัน ถือกล้องให้ดิ ปลายังอยู่ เดี๋ยวขี่รถไปหาน้านันก่อน ยางรถไปเอาไหม
มันขาดไหม
มันดันใส่รอบนึงไหม เดี๋ยวใครอยู่ป่าอยู่ ได้อยู่หนามมันตื่นไหม
โอ้แสดงว่าไอ้สายอันนั้นน้อยสายอัน บ่ได้เบิ่งห้อยมันขาดหรือมั้ง
วัดติด มันบ่ได้เปลี่ยนใส่ เก่า กล่องนะ
โอ้ย
โอ้ย ไม่เสียเหยื่อครับ เดินลงไปเอา
โอ้ใหญ่เนาะ
ใช้ดันโลเลย โอ้
ลงเอาเลยดิ
เงี้ย ผมวัดมันตึงอยู่นะผมคิดว่ามันจะอยู่ นี่นะครับผมโอ้ดูท้องอ้วนมากนะครับ ปลาช่อนนานะครับ ไซส์นี้ <laughs> ดันโลเลย นี่ครับท้องในกินลูกปลาเยอะ กัดศรพิษ 3.3 เซนครับ นี่นิดเดียวขอบปากเกือบหลุดนะครับเดินลงไปเอาเมื่อกี้สายวัดขาดนะครับน้ำมันตื้นพอดีเลย โอเค ได้เหยื่อคืนได้ปลาด้วย สุดยอดมากครับผมข้างทางครับ ลองตีดูสิ น่ามีตัวนะครับ น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ น้ำมันตื้น กัดและกระชากครับ คายเร็วมาก นี่ น้ำตื้นนะครับผม ศรพิษ33นาข้างทางนะครับ ของหน่อยแล้วกันตี บอกใหญ่ๆนะ
วิธีการที่แรก
แบบกัดแน่นๆนะ มันหลีนี่ หลีแล้วเนี่ย
ครับผมชื่ออะไร
ขยับนั่งนี่ ใกล้
กินยาก แสดงว่าหมอเคยเนี่ยนี่เนาะ
เคยแล้วข้างหน้าเอาอย่าง
โดน เป็นไงแต่แม่
ว่าแล้ว
กัดอีดีโดนลงอี
โดนถอยดีว่าเห็นว่า
โอ้คุณนะครับลูกปลาจะบึ้ง
ใช้สวยขายลูกปลาออกครับเนี่ย
บึ้งปลายังไงเนี่ย
ปลานิลหน่อย อ๋อลูกปลานิลเล็กครับ นี่นะครับผม ไม้น้ำน้อยๆนะครับ มันขยับทีนึงแล้ว
เรียบร้อย
ศรพิษ 3.3 นะครับ สีส้มตัวนี้ไซส์สวยเลยดูท้อง น่าจะกินลูกปลาไปเยอะนะครับ ไซส์สวยนะครับ เป็นหมายท้องนา น้ำน้อยๆนะครับ ตรงมุมนี้ นานๆตีอยู่ กัดอยู่หลายรอบแล้วนานๆตี <laughs> วัดไม่อยู่นะครับ ลองมาตี โอเคครับผม ศรพิษ 33 นะครับเหยื่อจากค่าย JUMP ไซส์สวยเลย สุดยอดมากครับ นาข้างทางครับ ลองดูสิ น่ามีตัว หาตีตามริมๆคันนานะครับ ปลาขึ้นน้ำดีมากครับ ไม่เอา กัดนะครับ <laughs> อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหม อยู่ครับอยู่ โอ้โห ลอยมาเลย นี่ครับผม ปลาช่อนไซส์เมโตนะครับ กัดศรพิษ 3.3 เซนครับ เหยื่อจากค่าย JUMP นะครับ เต็มปาก วัดกระเด็นตามมาเลยครับ ไซส์ปอกๆช่อนนาข้างทางนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับศรพิษ 3.3 เหยื่อจากค่าย JUMP ไปนะเป็นหนึ่งนะครับ สุดยอดมากครับผม ครับ โอเคครับผม ได้เวลากลับบ้านกัน ตอนนี้เวลา 5 โมงกว่า แดดแรงทั้งวันเลยครับ ก็ได้ประมาณ 5-6 ตัวนะครับ ออกมาประมาณ 11 โมงนะครับ มาถึงหมาย มาเจิมคันใหม่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นคันเทวอล์ก ฟูลแลนเอ็กนะครับ เบียด8-17 นะครับผม คันท่อนเดียว ส่วนรอกที่ใช้วันนี้ครับ เป็นสตีทลิมิเต็ดนะครับ SVTW นะครับผม สาย PE ตอง1 sticky นะครับ สายหน้าเป็นของยูซูรินะครับ 40 ปอนด์ grip lock snap ครับ เบอร์1นะครับผม โอเค วันนี้ <laughs> เหนื่อยทั้งวันแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านกัน เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับผม สวัสดีครับ